เอา ก็ขึ้นมาอยู่เผื่อเข้าห้องน้ำเข้าอะไร ไป
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายเลาะออนทัวร์ครับผม วันที่สองนะครับของการมาเที่ยวภาคเหนือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เรามา กินข้าวเช้าก่อนครับผม เมนูอาหารเช้าก็ตามนี้เลยครับ กาแฟ ปกติข้าวต้ม กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้นะครับ เราเดินทางไปจังหวัดเชียงรายกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับ เส้นทางที่ใช้นะครับเป็นถนนเส้นหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เชียงใหม่เชียงราย เส้นนี้เราเคยวิ่ง มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถนนสวยมากเลยนะครับ เส้นทางถนนดีมาก วิวดีมาก ระหว่างทางที่วิ่งครับ เจอหมอกตลอดทางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ แนะนำนะครับว่า ถ้า จะวิ่งตอนกลางคืนนะครับ เอ่อ ไม่แนะนำให้วิ่งนะครับ เพราะว่าถนนมืดมาก ถึงจะมีไฟทางตั้งอยู่นะครับ แต่ว่าบางทีเขาไม่ได้เปิดนะครับ ถนนมืดจริงๆครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าวิ่งช่วงกลางคืนครับผม กลางวันวิ่งได้เลยครับ ทางสวยมาก
ได้มองไกลนะ ชัดเนี่ย
มันก้ำกึ่งระหว่างสาม
ชัดก็ก็ชัดกว่าที่ใช้อยู่
อ่าอ่า
แต่แว่นของน้าเขาก็ขูดๆนะนะ
อ๋อใช่ แต่ว่าดีขึ้นเยอะกับแม่
มันก็ชัดกว่าแว่นปกติ แต่ว่า
มีรถเหรอ ครับ มีรถรับส่งเหรอครับ อ๋อไม่ไกลใช่ไหมครับ อ๋อพอดีคนคนแก่เยอะ
ไปส่งก่อนนะ
อ๋อ ครับไปส่ง อ๋องั้นงั้นไปส่งก่อนได้ไหมครับ อ๋อได้ ไปทางไหนครับไปทางนี้ วัดแสงแก้ว
สวยลูกนี่เองสวยนะ สวยลูก อ่ะเข้าไปเองเองใช้เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
ก่อนไม่รีบมาก่อน
ถ่ายก่อนถ่าย
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดใหญ่มาก สถานที่สวยมาก
อ่าไป บายบายยังเอก่อนบายบายยังเอก่อน
แม่มา
ไหม บายบายนางเอก่อนบายบายก่อน เออ
ไปใส่เลย
มันขึ้น
ไปไป
บอกป้าไปเดินดีๆล่ะ
ยายหน่อยขึ้นแล้ว มาลูกมาเลยขึ้นมาดูสกายบ็อก
มิลินไม่เดินเหรอ ให้แม่อุ้ม
เออเดินไหม อ่ะเดี๋ยวไปเดินข้างบนเดินข้างบน
<laughs> มันสูง
โอ้โห สูงที่ไหน นี่อ่ะไปบ้าน ให้ทีนั้นมันถ่ายวิดีโอ
เก่งจังเลย ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
ค่าตั๋วสี่สิบบาท
ไปขึ้นไป เวลาเดินจับนะเออออย อุ้มน้อง แม่ไม่ชอบ
ไปเดินเดินเองไหม
โอ้
เดินเองไหมคะ เอาไป หืม
ฝนเลยจะลื่นค่อยๆเดิน
อ๋อเดินมาแค่เป็นจุดชมวิวตรงนี้
สูงข้างบนสูง
แม่ระวังลื่นนะกระจก
เออแม่จับ แม่จับนะ โอ้โห ดีนะฝนหยุด
นี่ไป ไปไหนกับแม่แพทอย่างนี้ทุกทีเลย
เหรอ
คือ เดินทางเอาฝนพอเวลาลงอาจจะหยุด
เออ อืม โดนเชือก
มิลินบายบายกุ้งเร็วนะกุ้งอยู่นู้นนะ
ไหนเอาไม่ได้บายบายกุ้งเร็ว
<laughs>
นอนแล้วแคทเกิน อ่ะไป
นี่นี่นี่ขึ้นข้างบน ไปไปตรงนู้นจุดชมวิว
เราลงก่อนใช่ไหม โอ้ย ว้ายโอ้ยอย่างนี้คนใส่กระโปรงก็ไม่ดีนะเห็นไหม
เห็นไหมครับคนมองขึ้นมา
เออ อ๋อไม่มีใครกล้าเห็น
ไม่รอหรอก
อ๋อไม่รอหรอก
<laughs>
นะแพทไม่รอหรอก
น้าแพทย์ช้านะเอ้ยบอกน้าแพทย์เร็วๆสิ
นุ่นไปบ้านยายเร็ว นุ่นไปบ้านยายก่อนเร็ว บ้านยายไปเลย แม่เขาขึ้นมาไม่ได้หรอกเนี่ย
ไม่เดินไม่ไหวหรอกสูงไป
โอ้โห ต้องจับต้องจับ โอ้ยเดินแบบนี้ปวดคอดีกว่า
ระวังลื่นระวังลื่น โอ้
ไปยืนสิพี่อ้อยอยากถ่ายให้
ไม่ยอมคนยายหน่อย
แพท มันรับน้ำหนักได้ถึงเท่าไหร่วะกระจกเนี่ย
เดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
บายบายยายติ๊บดิ บาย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 ยายติ๊บนี่บายบาย
<laughs>
อ่ะอ่ะไหนเอมาเร็ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนะเอ ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม อ่ะ อืม อืม
ตก
อ๋อฝนตก
ตาล่ม หนูก็เอาร่มอ่ะ
ไม่ได้ขนมน้อย
นะครับตอนนี้เราออกจากวัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วนะครับ เรามาถึง วัดร่องขุ่นนะครับผม ก็มาแวะกินข้าวตรงศูนย์อาหารนะครับ อาหารอร่อยนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่แพงด้วย มาแวะกินกันได้ครับผม แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในวัดร่องขุ่นนะครับ มาเชียงรายก็ไม่แวะไม่ได้นะครับผมวัดนี้
หาเดินเข้าไปเลย
ขึ้นเนินนะ
เออขึ้นได้
ครับผมออกจากวัด ร่องขุ่นนะครับผมเราจะไปวัดห้วยปลากั้งต่อนะครับ ก็อย่างที่เราบอกนะครับ ตอนนี้เราวันคลิปที่เรามา ถ่ายตอนนี้นะครับ เดินทางตอนปลายฝนครับ ช่วงปลายเดือนตุลานะครับผมมาก็ จะเจอฝนประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้เจอตลอดนะครับ เป็นเจอเป็นช่วงนะครับผม
มิลินมิลินแปลว่าอะไร
แล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
เชิญชมตามอัธยาศัย มิลินทำอะไรลูกไงเป็นเป็นกบเหรอ เป็นกบเอ๊ะอบอบอบเหรอ
อย่ากระโดดในลิฟต์อย่ากระโดด
เดี๋ยวพาลงไปล่างอีก
ชั้นไหนขึ้นไปชั้นไหน ยี่สิบห้า
โอ้ย ยี่สิบห้า โอ้โห เราดูนึกว่ามันไม่กี่ชั้นนะ
แม่ไป
ค่ะเชิญชมบริเวณเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
อย่าใส่นะคะชั้นยี่สิบหกจะมีบันไดลงไปนะคะ
ขึ้นข้างบนไปนี่
โอเคนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน จุดชมวิวนะครับ ถ้าคนเคยไปวัดห้วยปลากั้งนะครับผมก็จะเห็นพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ องค์ใหญ่มากเลยครับที่ที่อยู่บนเขานะครับ ก็ด้านในนะครับ เดินเข้าไปก็จะมีลิฟต์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้เรา ขึ้นมาดูวิวด้านบนได้ในในองค์พระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้คือที่นี่เราถ่ายก็จะอยู่ด้านในครับผม
เธอบอกแม่ขึ้น
ขึ้นมาก็เสียค่าบัตรขึ้นมานะครับ คนละ ยี่สิบบาทนะครับผม
แม่ล่ะ เรียกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยลงมา
เดี๋ยว
หนูจะเดินเองเหรอ
เขาบอกเขาเดินเองค่ะ
ได้ แม่ไหม
ยี่สิบ
ภายในจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ชั้นนะครับ ลิฟต์จะมาถึง ชั้น ยี่สิบห้า นะครับผมชั้นที่ ยี่สิบหก เราต้องเดินขึ้นไปเองนะครับ
โอ้ยที่สุดเลย อ่าตอนนี้ก็คือสาวกไงเดือนหน้าก็ไปอินเดียเนอะ ตอนนี้เราไปเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
เขาปิดแล้ว
ข้างบนปิด
เขาปิดเขาปิด
นี่ไงที่มันถ่ายมาให้ดูหน่อยยะเด็ก เกมมันมาแล้วบอก ไม่มันดูใน Google
อยู่ตรงที่เราจอดรถอ่ะ
เอาหรอ
เออ
อย่าไม่รีบ
เดี๋ยวลงไปที่จอดรถก็นั่นแหละเดินไปได้
ไปเพราะฝนมันน้ำมันสาดไหมน้ำน้ำ
เดี๋ยวขอส่องดูก่อน เดี๋ยวล้มนะ
โอเคนะครับ ก็บรรยากาศวัดห้วยปลากั้งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม เราไปกันที่วัดร่องเสือเต้นนะครับ
เฮ้ยถ้าขาบวมเนี่ยพอดี
รอบนี้เรามานะครับวัด ด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ บรรยากาศวัดห้วยปลากั้งกับวัดร่องเสือเต้นนะครับ เดี๋ยว ถ้าดูย้อนหลังได้นะครับผมคลิปที่ผมเคยไปตัวนั้นถ่ายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปให้นะครับผม คลิปที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทัวร์กันในเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ